ผู้ละขวดผู้ละขวดสองขวด ผู้ละสองขวดแจกไปเลย
สองขวดสองขวดไปเลยนี่เลือกเอาเลย
มามามาเอาเอาเอา เอาเอาเอามาเร็ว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 
พี่ใหม่เนี่ย คนละสองขวด
สองขวดสองขวดเลย แจกไปเลยวันนี้มัน อันนี้เจ๊บีกับเสี่ยนนท์เป็นคนแจก เอาคนละสองขวดสองขวดไปเลยจ้า เรียกกันมาเรียกกันมาเร็วๆแจกอีกแล้ววันนี้แจกอีกแล้ว คนละสองขวดนะจ๊ะ
ไก่จีตอยจีว่า
พวกคอนวอยอยู่สายคอนวอยนักดนตรีน่ะเอื้อนมาเอา แผนกคอนวอยนักดนตรี คนละสองคนละสองนะจ๊ะ
ความสุขมากมาก Happy Birthday ย้อนหลังค่ะ
จ้า บี แม่บีแม่บีกับพ่อนนท์ วันเกิดวันนี้วันเกิดเขา เอิ้นมาเอิ้นมานักดนตรีอยู่ไสเน่มาเอาเด้อ
Happy Birthday ค่ะ
คนละสองคนละสองนะจ๊ะ
ว่าแม่หนูจะไปให้พวกคอนไว้เขานอนนี่เพิ่น
คอนวอยบอกเขามาเอาผู้ใดแน่มาให้ได้อะ
เพิ่นอยู่พุ่นได้แม่พุ่น
เออ เอาคนละสองคนละสองหามเอาเกิน
ขอบคุณค่ะ
หามเอาเกินหามเอาเกิน เสี่ยนนท์มาแล้วเสี่ยนนท์มาแล้ว ขอบคุณเสี่ยนนท์ด้วย วันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีมาแจกน้ำวันสำคัญ วันเกิดวันเกิดศรีภรรยาเหรอ วันเกิดลูกสาวบี Happy Birthday to you ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งขึ้นไป ที่วันนี้แจกน้ำให้ชุ่มฉ่ำอุ้ยชุ่มฉ่ำจริงๆเลย
ชุ่มฉ่ำจน เชื้อแชะเลยมื่อนี่
ชุ่มฉ่ำเอ้าเขาจะวางไหนเกาะตกลงวางไหน
เลื่อนเป็นมื้ออื่นเนี่ย
มืออื่นนี่เล่นตอนแรงนี่หรือตอนกลางเว้น
ก็อีเล่นตอนแลงก็ครับเพราะว่า มื้อเขาก็มีงานดิ
เออก็จังว่า หมายถึงว่าเฮาพักมือหนึงพอดีมืออื่น ก็เลยเป็นย้ายไปจากมือนี้เลยเป็นมืออื่นเนาะ เอา เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อจากวันนี้คือยกเลิกงานวันนี้คือยกเลิก เอามามามาหมดหรือยัง
ครับ
หมด หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง พวกนักดนตรีพวกคอนวอยเนี่ยมาเอา นักดนตรีคอนวอยคนละสองขวดสองขวดไปเลย
ไปทีมงานบอลบอลเจ็ด
อ้าวแผนกไม่หลับไม่นอนมาเอาเด้อ บอกมาบอกมา
อันนี้บอแมนเพิ่นเอาไปเบิดเลยบัด จะเอาของทับเอาไว้
อ้าวเธอก็ต้องดูกับเขาสิเธอไปไหนน่ะเวลาแจกกันน่ะ
ก็ยืนอยู่นี่แหละ
ไม่ดูของอะไรมั่งอ่ะ นี่แต่พูด
เอา เดี๋ยวเอามาเอาไว้คืนก็ได้
เวลาแจกก็ต้องดูเขาสิว่าอันไหนแจกหรือไม่แจกกันน่ะ
เอาสองอันเดียว เอาไปไม่โดมเลยแม่
เออไม่ได้อันนี้
ว่าไปไม่โดมด้วยนี่เด้อ
วันนี้เป็นงาน วันยกเลิก เอาเป็นย้ายจากวันนี้ไปเล่นไปแสดงวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ว่าง1วันนะคะ เอาไปให้อันแม่ยายหนุ่ยน้ำเนี่ยแหละแม่ยายรัด เอาไปให้แม่ยายหนุ่ยน้ำคนละ2 ขวด
เอาน้ำสองแพ็คมาเทิร์นเอาไว้มันยกมานี่เบิด
ใจดีเสมอนะครับ
ใครยังไม่ได้บอกเขามา ผู้ใดอยู่ผู้ใดไปก็แล้วไป
อยู่ข้างนึง
ครบยัง เอาไปไหวไหม
ครับผม
ทีมไม่หลับไม่นอน
บ่หลับบ่นอนครับ จอย LED ครับ
โอเค แล้วฝ่ายประดับล่ะ ฝ่ายประดับมันยังไม่มาใช่ไหม
บอก
ประดับ เดี๋ยวเขามาเอาเองครับ
บอกให้เจ๊โฮมมา
ดูแจ้งหน้าไปแล้วนะ
มีกี่คนจะนับไปให้เขา14
14เอาใส่15เลย
เดี๋ยว
ลุง
ใส่ไว้ให้
ของประดับเอาใส่15เลย
เอาที่ แล้วคนก็จงไว้มือ จงไว้มือ
อันนี้ค่ะ
ที่เดิม ครับป๋าปลอดภัยครับ
ป่ามดป่าแมง
แม่หมดละบ่
ครับผม
แม่เหลือแต่
คนละสองคนละสอง หมดแล้วแล้วไป
มาแล้วก็ขนกลับ ชมพู่
เอาเลยจ้า
กำลังจะท้าปาก
โอ้ยอย่ามาหลอกมาหลอนข่อยเด้อ อย่ามาหลอกมาหลอนแม่เด้อลูก
ขอบคุณนะคะ
อีเอ๋ยอย่ามาหลอกมาหลอนแม่เด้อเอ๋อ
นอนก็หลับคือเขานั่นแหละแต่เวลา
เอา
เนาะ
อันนี้
เอาไปกินพรุ่งนี้ไง
มา
เอาไปเลยเอาไปเลยคนละ2 ขวด2 ขวดนะลูก
มาเอามาทางนี้ มาเดินเข้ามา
สิไปทายกินยังพรุ่งนี้เอากินตอนนี้เลยกินแล้วก็ไปนอน
บอกให้ประดับมาด้วยเนี่ยของประดับ
<laughs> เปลี่ยนเป็นงานพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันนี้ยกเลิกค่ะ พรุ่งนี้เราว่างพอดีก็เลยเพื่อนก็เลยมายกเลิกจากวันนี้ไปเป็นพรุ่งนี้แทน เข้าใจนะทุกคนนะ
ขอบคุณเสียนนท์
พรุ่งนี้เป็นวันว่างแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เล่นแล้วก็ยกเลิก ย้ายไปวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันว่าง พรุ่งนี้ก็เลยไม่ว่าง เอาหมดหรือยังจ้าหมดหรือยัง แจกเลยค่ะแจกเลยค่ะ หมดหรือยังหมดหรือยัง คนละสองคนละสองไปเลย เอาไปเลยจ้ามาหมดหรือยังคนที่จะมาเอาน่ะนะ วันนี้วันเฮงวันนี้วันรวย
บอกให้ประดับมาเอาด้วยของประดับอันนี้
เหลือของประดับ อันนั้นเมื่อละติอันอิ่มร้อยเมื่อละเดียว
ว่าจะมาเหลือบอก คนละสองหอบเอาบางคนอะไร แม่บ่ทัน นั่น ไปท่วงกันเอา
เฮ้อ
ว่าแต่ของฟรีนะ แล่นหันคนละ
จักหน่อยก็สิว่าดับไฟ โอ้ดับไฟจั่งใดมันคือมืดแท้ของบัดนี้ <coughs> เอาพี่น้อง วันนี้เป็น วันแจก เสี่ยนนท์กับศรีภรรยาเป็นวันเกิดของศรีภรรยาเพิ่น เพิ่นก็เลยเหมาน้ำคุณนายแม่ เอามาเอาหมดหรือยังหมดทุกคนหรือยัง
เบิดแล้วจ้า
หมดทุกคนหรือยังจ๊ะ
ทำไมมาช้าจัง
เหลือกี่คนน่ะ
ของเขาจะเสร็จไหม
เออเหลือกี่คนเอาให้เขาไปเลยเอาให้เขาไปของเรานั่นแหละให้เขาไปโลด
เอาคนละอัน
แม่จะให้ใหม่แม่จะให้ใหม่
เออเอาคนละอันสองอันแจกไปลูกคนไหนที่ยังไม่ได้น่ะแจกเขาไป
แจกลูกอัน
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาฝากไว้ส่ำนี้มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่เนาะ